สวัสดีครับ จากใจเด็กหงส์ อี พี นี้นะครับ มาชวนคุยกันในเรื่องของก่อนเกมลิเวอร์พูลกันหน่อย ที่คืนนี้จะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่านะครับ สิงห์ผงาดจะมาพยองจะมาผงาดในแอนฟิลด์ได้หรือไม่ เดี๋ยวคืนนี้รู้กันนะครับ เอ่อ บนตารางคะแนนก่อนนะครับ ตามตัวเลขตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็อย่างที่เพื่อนๆทราบครับนำแมนซิตี้อยู่ สอง คะแนน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเตะหลังจากแมนซิตี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวแมนซิตี้เนี่ยจะเตะตอนเที่ยงคืนครึ่งนะ ออกไปเยือนไบรตัน แต่เราจะเตะตีสาม ซึ่งเดี๋ยวล่ะเดี๋ยวน่าจะมีการสับเปลี่ยนของตารางคะแนนหรือเปล่า ถ้าแมนซิตี้มีผลชนะนะครับ ก็เราจะตามเขาหนึ่งแต้ม แต่ถ้าแมนซิตี้สะดุดเสมอหรือแพ้ เราก็ยังคงเป็นจ่าฝูง เพราะว่าอันดับสามอย่างฟอเรสต์ก็ห่างจากเราตั้งหกแต้มนะครับ คืนนี้นะครับว่ากันตามฟอร์มก่อนที่ผ่านมานะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยในยุคของเอ่อเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเอาตามตรงนะ ผมดูเนี่ยไม่ว่าจะไปเยือนหรือว่าจะเล่นในบ้าน หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันมันดูน่าจะเป็นขนมกรุบนะ แต่ผมอะกลับรู้สึกว่าเจอวิลล่าทีไรในยิ่งเป็นยุคของอูไนเอเมรีเนี่ยยากเหลือเกิน ไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายๆคนคาดคิดนะครับ แม้ว่ามันจะมีบางฤดูกาลบางจังหวะที่ดูแบบชนะเขาง่ายๆ แต่นั่นอาจจะเป็นเพียงแค่จังหวะฟุตบอลหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจาะดูในพวกรายละเอียดของเกมอ่ะกว่าจะชนะวิลล่าเนี่ยแม้จะในบ้านก็ตามเนี่ยบางทีมันก็ไม่ไม่ได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง สามสี่ ปีหลังมาเนี่ยมันมีมันมันเหมือนมันมีดูเหมือนง่ายเพียงแค่ฤดูกาลที่แล้วอ่ะที่เราชนะเขา สามศูนย์ แต่ว่าหลังจากนั้นไปเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยเล่นในบ้านก็จริงอ่ะแต่ว่ามันมันค่อนข้างจะหืดจับประมาณนึงเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรื่องของตัวเลขสถิติเนี่ยก็แบบหนึ่งหลายคนก็จะมองว่าง่าย แต่ถามว่าแล้ววันนี้จะง่ายจริงไหมอย่างที่สถิติมันบ่งบอกหรือเปล่า ดูจากฟอร์มลิเวอร์พูลก่อน ตั้งแต่เปิดเปิดฤดูกาลนี้มา ผมว่าด้วยคอนเซ็ปต์ฟุตบอลของอาร์เน่อ สล็อตด้วยการที่เขาทำผลงานได้ได้ดีบนบนวิธีการเล่นของเขาเนี่ยผมว่าตอนนี้สล็อตเนี่ยน่าจะนั่งอยู่ในใจของเดอะ ค็อปทุกคนแล้วแหละนะครับคอนเซ็ปต์ฟุตบอลตอบโจทย์ วิธีการเล่นใช่นักเตะเอาด้วย แฟนบอลแฮปปี้ผลการแข่งขันออกมาดีระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สะดุดสองนัดเองนะครับ ก็คือนัดที่พลิกแพ้ฟอเรสต์คาบ้าน หนึ่งศูนย์ แล้วก็ออกไปเสมออาร์เซนอลเมื่อช่วง สามสี่ นัดที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ สะดุดแค่สองนัดที่เหลือเนี่ยชนะรวด ดังนั้นเนี่ยด้วยวิธีการด้วยอะไรต่างๆที่เล่าให้มาเล่าให้ฟังมาเนี่ยผมว่าไม่ได้มีคำถามคลางแคลงใจสำหรับแนวทางการทำทีมของสล็อต ส่วนวิลล่าเนี่ยฟอร์มปีนี้ค่อนข้างจะแกว่งนะ ผมใช้คำว่าฟอร์มฟอร์มค่อนข้างจะแกว่งมีชนะบ้างเสมอบ้างแล้วก็หนักไปทางแพ้ใช่ไหมโดยเฉพาะสามนัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ย ลีกคาราบาวครับก็แพ้ คาบ้านโอเคแหละจะใช้สำรองเล่นนะครับมีไปเยือนสเปอร์ก็แพ้แล้วก็เกมขับบรูซเมื่อกลางสัปดาห์ที่ไทรอนมิงก็ ไม่รู้แต่ดันเอาเผลอเอามือเผลอไปแตะโดนจุดโทษอีก นัดนั้นเนี่ยเขาใช้ผู้เล่นชุดเต็มนะครับวิลล่าเนี่ยตัวเต็มนะในในในช่วงนัดกลางสัปดาห์ ลิเวอร์พูลก็ตัวเต็มแต่เพียงแต่ว่ามี rotation บ้างสองตำแหน่งก็มีนูเนสกับโซบอสไลแล้วก็จะมีแอนดรูโรเบอร์สันที่เป็นสำรองก็ลงในช่วง สิบถึงสิบห้า นาทีสุดท้าย ทั้งสามคนทีนี้เนี่ยพอดูจากตัวเลข ตัวเลขแบบหนึ่งสถิติเจอกันมาแบบหนึ่ง วิธีการเล่นแบบหนึ่งความพร้อมความฟิตของผู้เล่นก็แบบหนึ่งพอสามอย่างนี้มารวมกันเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนเนี้ย คิดว่าลิเวอร์พูลคืนนี้น่าจะมีผลการแข่งขันที่ดี ถามว่าจะหืดไหมก่อนหน้านี้มันอาจจะมีความรู้สึกว่าหืด แต่ผมกลับรู้สึกว่าวันนี้ลิเวอร์พูลไม่น่าหืดเพราะด้วยความพร้อมของสภาพทีมด้วยแนวทางการเล่นเราไม่ได้ดูถูกวิลล่าว่าเขาเล่นไม่ดีนะแต่เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลยุคนี้มันเล่นกับใครก็สนุกมันเล่นกับใครก็พร้อมที่จะชนะได้ทุกทีม เลยรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้และค่อนข้างจะเบาใจหน่อยว่าอย่างน้อยน่าจะสามแต้มได้ ส่วนส่วนจะยิงขาดยิงเยอะยิงแล้วเล่นฟอร์มดีแค่ไหนอะไรยังไงไหมเนี่ย อันนี้ก็ตอบยากเพราะว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยนัดกลางสัปดาห์ถ้าใครได้ดูนะครับก็คือเราเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะ เราใช้พลังงานเยอะนะครับ ในขณะที่เลเวอร์เขาก็เล่นดีถูกต้องไหมเพียงแค่จังหวะสุดท้ายเขาทำอะไรเราไม่ได้แค่นั้นเอง ผลแพ้ชนะมันออกมาแค่จังหวะสุดท้ายของเลเวอร์กับเราที่มันที่เรามีความเด็ดคมเด็ดขาดมากกว่าแต่ถามว่ามันบดมันบดกันยับเลยนะในในระหว่างเกมอ่ะเราเองก็ใช้พลังไปเยอะดังนั้นเนี่ยวันนี้ ที่จะเจอกับวิลล่าในบ้านเนี่ยผมว่าเราทรงบอลหรืออะไรต่างๆเราขี่แหละผมว่าเราขี่อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันเล่นมาเล่นออกมาแล้วมันมันจะยิงขาดไหมอันนี้ผมคิดว่าสล็อตน่าจะเพลาๆอยู่ ก็คือคงคงอันนี้ผมเดาใจสล็อตนะผมว่าสล็อตก็คงจะเล่นไปตามไปตามทรงอ่ะแต่ถ้าครึ่งแรกนำได้ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ผมว่าเขาก็เอาอยู่แล้วครึ่งหลังจะได้ผ่อนได้บ้างอะไรได้บ้างนะครับก็คิดว่าลิเวอร์พูลไม่น่าพลาดเนาะสามแต้ม แต่ว่าจะยิงขาดไหมเนี่ยอันเนี้ยอีกเรื่องหนึ่งนะแต่คิดว่าไม่น่าพลาดพี่ๆเพื่อนๆคิดว่าไงครับแล้วก็ยังไงก็คอมเมนต์กันมาคุยกันได้นะแล้วเดี๋ยวคืนนี้ดูบอลกันจบเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นหลังเกมนะอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกระแทกไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องนะครับกด Subscribe ได้ก็ดีแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับกับจับจับกับจับจับกับจากใจเด็กหงส์นะครับบ๊ายบาย